สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับเรามีโอกาสจะมาพบกันอีกครั้งนึงครับวันนี้เรามาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 นะครับ สดุดีบทที่ 23 กล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ พี่น้องครับนี่คือพระวจนะของพระเจ้านะครับที่มาถึงเราในเช้าวันนี้พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยง กษัตริย์ดาวิดเป็นเด็กเลี้ยงแกะมาก่อน และกษัตริย์ดาวิดนะครับได้เขียนบทเพลงนี้ สะท้อนชีวิตจริงที่พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงจริงๆในชีวิตของท่าน ไม่ใช่เป็นแค่บทเพลงท่านเคยเลี้ยงแกะท่านเข้าใจแกะท่านรู้ความต้องการของแกะแกะต้องการอยู่ 2-3 อย่างนะครับ ชีวิตของเราก็ต้องการผู้เลี้ยงเหมือนแกะนะครับแกะต้องการหญ้าแกะต้องการน้ำแกะต้องการยารักษาแกะต้องการคนที่ป้องกัน นะครับที่จะ ให้เขาได้ปลอดภัยนะครับแกะต้องการผู้นำ แกะต้องการผู้เลี้ยงนะครับชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 นะครับพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสดและทรงนำข้าพระองค์ไปในริมน้ำแดนสงบ นี่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ในฝ่าย จิตใจ นะครับ ที่จิตวิญญาณของพระเจ้านั้นนะครับ ทำให้เรานั้นอิ่มหนำด้วยหญ้าแห่งพระวจนะของพระเจ้า และอิ่มหนำด้วยน้ำนะครับแห่งความสุขความชื่นชมยินดีของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้น ชีวิตของคนเรานะครับ จำเป็นจริงๆนะครับที่จะต้องการอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ มัทธิวบทที่4ข้อ4บอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตอาหารด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่ต้องบำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้านะครับนี่คือผู้เลี้ยงที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้น เราเป็นศิษยาภิบาลเราเป็นผู้รับใช้เราต้องเตรียมอาหารฝ่ายจิตวิญญาณให้เขาอย่างดีเราต้องเตรียมนะครับจิตใจเราต้องเตรียมอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนะครับความชื่นบานความชื่นชมยินดีคำปลอบโยนคำหนุนใจนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ผู้เลี้ยงนะครับควรจะต้องจัดเตรียมนะครับสิ่งเหล่านี้และทุ่งหญ้า เขียวสดนะครับถ้าคนไหนได้ รับอาหารอย่างครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์เขาก็จะเข้มแข็งเขาก็จะมีความสุขเขาก็จะ ไม่ หนีหายจากผู้เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือภาพของการเป็นผู้เลี้ยงของกษัตริย์ดาวิดและดาวิดนับตัวเองเป็นแกะของพระเจ้านะครับวันนี้เราเป็นแกะของพระเจ้าไหม พระเยซูบอกว่าในยอห์นบทที่10เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีต้องรู้จักแกะ และแกะต้องรู้จัก เจ้าของ และ แกะ ต้องตามเจ้าของและแกะต้องฟังเสียงของผู้เลี้ยงพี่น้องครับ วันนี้มีคริสเตียนมากมายนะครับที่ ไม่มีผู้เลี้ยง แม้ว่ามีศิษยาภิบาลแม้ว่ามีผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรก็จริงแต่ไม่ยอมเป็นแกะให้เขาเลี้ยงไม่ยอมเป็นแกะให้เขานำเพราะฉะนั้นเขาก็เลี้ยงไม่ได้นะครับนี่คือปัญหาของ คริสเตียนปัจจุบันนี้นะครับเป็นคริสเตียนที่ไม่ยอมเข้าหลัก เขาเรียกว่าการเลี้ยงดูของพระเจ้าหรือเข้าระบบหรือเข้าหลักเกณฑ์เข้าหลักการของพระเจ้าในการเลี้ยงดูชีวิตจิตวิญญาณพี่น้องครับวันนี้ถ้าเราเป็นผู้เลี้ยงเราต้องเป็นผู้เลี้ยงเหมือนพระเยซูพระเยซูเป็นผู้เลี้ยงที่ดีนะครับผู้เลี้ยงที่ดีจะต้องให้อาหาร จะต้องให้น้ำ นะครับต้องดูแลนะครับแล้วก็ข้อ3ฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ นี่คือการทรงนำของพระเจ้าพระเจ้าไปจะนำไปในทางชอบธรรมนะนำในทางบริสุทธิ์ไม่ใช่นำในทางชั่วไม่ใช่นำในทางบาปไม่ใช่นำในทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นผู้นำนะครับ ต้องเป็น ผู้เลี้ยงนะครับศิษยาภิบาลต้องเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีต้องนำลูกแกะนำฝูงแกะนำคนของพระเจ้าไปในทางที่ดีนะครับไม่ใช่ นำออกนอกลู่นอกทางของพระเจ้านะครับปัจจุบันนี้มีผู้เลี้ยงมากมายนะครับที่นำผู้เลี้ยง เรียกนำแกะหลงจากความจริงของพระเจ้าไปหาคำสอนผิดๆเพี้ยนๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นแกะเราต้อง เขาเรียกว่าสังเกตผู้เลี้ยงนะครับว่ากำลังนำเราไปไหนนะครับ ข้อ4บอกว่าแม้ว่าข้าพเจ้าจะเดินในตามภูเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์คทาและพระกร ทานพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์นะครับเวลาเราทุกข์ยากลำบากพระเจ้าจะอยู่กับเราผู้เลี้ยงจะทำให้แกะของเขาปลอดภัยอบอุ่นใจมั่นใจ เพราะฉะนั้นพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่ชนะความตายพระเยซูได้ทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขนพระเยซูทรงปกป้องและเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศนะครับเพราะฉะนั้น ยอห์นบทที่11ข้อ28บอกว่าไม่มีผู้ใดที่จะแย่งแกะไปจากมือของเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราให้ชีวิตนี้นั้นแก่แกะนั้นแกะนั้นจะไม่พินาศเลยไม่มีใครแย่งแกะไปจากมือของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จะปกป้องเราจะดูแลเราและไม่มีผู้ใดนะครับที่จะมา ทำลายเราได้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทรงปกป้องนะครับ แล้วก็เมื่อเราผ่านความทุกข์ยากลำบากพระองค์จะเล้าโลมจิตใจเราให้สู้ให้มีกำลังกายให้มีกำลังใจมาจากพระองค์ ไม่ใช่ว่าคริสเตียนนั้นไม่มีทุกข์ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคและต้อง เผชิญกับอุปสรรคปัญหาทุกอย่างเหมือนกับคนในโลกนี้ ต้องหิวต้องเหนื่อยต้องเจ็บต้องป่วย ต้องเจอความทุกข์ยากลำบากเหมือนเผชิญชะตากรรมเหมือนกับคนในโลกนี้เหมือนกัน แต่เราไม่เหมือนคนอื่นคือเรามีพระเจ้าคอยเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดู และช่วยเหลือเราพึ่งพระเจ้าได้ในทุกสถานการณ์นะครับ ต่อมาครับในข้อที่5 <coughs> พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าพระเจ้า จะดูแลเราและพระองค์จะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราพระเจ้ารู้จักความต้องการทุกอย่างมัทธิวบทที่6ข้อ25ถึง34อย่ากระวนกระวายว่าจะกินจะดื่มอะไรเลยพระเจ้าทรงเตรียมไว้ทุกอย่าง แต่ส่วนของเราคือต้องแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้พี่น้องครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เลี้ยงดูเรา และเมื่อเราเจ็บป่วย พระองค์ก็จะดูแลรักษาเรานะครับ ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหเราเจ็บป่วยแล้วจะให้แต่ เขาเรียกว่าผู้รับใช้พระเจ้ามาเจิมมาวางมือรักษาโรคอย่างเดียวนี่ไม่ใช่นะครับปัจจุบันนี้พระเจ้ารักษาเสริมธรรมชาติ ไม่ใช่เหนือธรรมชาติเหมือนกับตอนสมัยที่พระคัมภีร์ยังไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจ็บป่วยเราก็ต้องไปหาหมอ นะครับบางคนนะครับมีทิฏฐิ อคตินะครับบอกว่าโอ้โหเราเป็นคริสเตียนเราไปหาหมอทำไม หมอไม่ได้เป็นคริสเตียน พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ หลายคนเสียชีวิตหลายคนนะครับไม่เข้าใจบริบทนี้นะครับพี่น้องครับต้องระวังให้ดี พระเจ้าให้เทคโนโลยีทันสมัยล้ำหน้ามีการรักษาโรคพัฒนาทางการแพทย์นะครับ เราต้องฉลาดนะครับไม่ใช่จมปลักงมงายนะครับ ต้องมีวิจารณญาณนะครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนบางกลุ่มบางคณะนี่ไม่ยอมไปหาหมอเลยนะครับเจ็บป่วยก็จะให้อาจารย์มาวางมือรักษาอย่างเดียวนะครับหลายคนเสียชีวิตพี่น้องครับ วันนี้เราต้องฉลาดนะครับแม้แต่ไอ้คนที่วางมือศิษยาภิบาลเองก็ยังเป็นโควิดตายเลยนะครับ หลายคนก็ยังเป็นมะเร็งตายเลยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดครับพระเจ้า นะครับจะรักษา ในวิธีที่เหมาะสมนะครับถ้ามันเกินความสามารถของมนุษย์ขีดความสามารถของมนุษย์สุดเอื้อมมือพระเจ้าจะช่วยนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้อง ไว้วางใจในการปกป้องของพระเจ้านะครับแล้วก็สุดท้ายข้อ6นะครับ แน่ทีเดียวความดีและความรักมั่นคงของพระองค์ติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจนะครับ แกะนะครับจะมีความอบอุ่นนะครับอยู่ในคอกของมัน ฉันใดครับ ความอบอุ่นของแกะ อยู่ในคอก ความอบอุ่นของเราก็จะอยู่ในอ้อมพาดของพระเจ้าอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าวันหนึ่งเราจะได้อยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าตลอดนิจนิรันดรนั่นคือบ้านอันถาวรของเราทุกคนนะครับวันนี้ทุกความเชื่อในโลกนี้ทุกศาสนาในโลกนี้สอนให้มนุษย์เป็นคนดี แต่ มนุษย์ไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้ถ้าไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์เป็นครับ ไม่ใช่เราจะไปแบบมั่วๆได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นแกะของพระเจ้าก่อนเราจึงจะได้สิทธินั้นเราต้องเป็นลูกของพระเจ้าเราจึงจะได้เข้าสวรรค์ ไม่ใช่แค่เป็นคริสเตียนนะครับ แต่ปาก นะครับแต่ยังไม่ได้กลับใจบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าพระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยพี่น้องครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศประเสริฐจริงๆนะครับ และเราเป็นแกะของพระองค์หรือไม่เรายอมเป็นแกะของพระองค์หรือไม่ วันนี้ท่านอาจจะเป็นสมาชิกอยู่คริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่งท่านเป็นสมาชิกที่ถูกต้องสมบูรณ์ในคริสตจักรนั้นหรือยัง และยอมอ่อนน้อมถ่อมตนหรือยอมร่วมมือกับศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของท่านที่เขาพร้อมที่จะเป็นผู้เลี้ยง ที่จะนำที่จะดูแลช่วยเหลือชีวิตของท่านให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณหรือไม่ ถ้าท่านไม่ยอมกี่ปีกี่ชาติท่านก็ยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าออกแบบไว้คริสตจักรต้องมีศิษยาภิบาลคอยเป็นผู้นำคอยเป็นผู้เลี้ยง ศิษยาภิบาลนะครับต้องเป็นตัวอย่างแบบอย่างต้องได้คุณสมบัติและต้องได้คุณลักษณะและต้องมีคุณธรรมนะครับ1 ทิโมธีบทที่3ข้อ1ถึงข้อ7นั่นคือคุณสมบัติของศิษยาภิบาลนะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรนะครับศิษยาภิบาลเป็นผู้เลี้ยงนะครับศิษยาภิบาลต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะครับ1 ทิโมธีบทที่2ข้อ8ถึง15อาจารย์เปาโลว่าไม่ให้ผู้หญิงใช้อำนาจเหนือผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงนั้นไม่สมควรนะครับตั้งแต่ปฐมกาลบทที่3ข้อ16 17นะครับ พระเจ้าให้ผู้ชายปกครองผู้หญิงนะครับนั่นคือพระเจ้าออกแบบนะครับและพระเจ้าสร้างอาดัมก่อน และเอวาเป็นฝ่ายตกบาปก่อนนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้วางรากฐานคริสตจักรไว้ และบอกว่าใน1ทิโมธีบทที่3ข้อ1ข้อ2บอกว่า ฝ่ายผู้ปกครองหรือศิษยาภิบาลที่จะดูแลคริสตจักรนั้นต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียวนะครับพูดถึงผู้ชายชัดเจนครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ ที่เราจะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีของพระเจ้า นะครับ1เปโตรบทที่5นะครับบอกว่าผู้เลี้ยงที่ดีต้องเป็นอย่างไรนะครับ1เปโตรนะครับบทที่5นะครับ ได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าผู้เลี้ยง หรือศิษยาภิบาลนะครับจะต้องมี ลักษณะชีวิต อย่างไรนะครับตามที่ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้ใหญ่ในพวกท่านทั้งหลายในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งและเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์ได้มีส่วนที่จะรับศักดิ์ศรี อันจะมาปรากฏภายหลังจงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ในความดูแลของท่านไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่ด้วยเห็นแก่ทรัพย์สิ่งของที่ได้มาโดยทุจริตแต่ต้องด้วยใจเลื่อมใส และไม่ใช่เหมือนกับคนที่เป็นเจ้านายที่ข่มขีผู้ที่อยู่ใต้อำนาจแต่จงเป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้นและเมื่อผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่จะเสด็จมาปรากฏท่านทั้งหลายก็จะได้รับเกียรติศักดิ์ศรีที่ไม่ร่วงโรยได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์เปาโลได้แนะนำนะครับถึงการเป็นผู้เลี้ยงที่ดีต้องเป็นตัวอย่างแบบอย่างต้องมี จิตใจต้องมีภาระใจนะครับแล้วก็ไม่หวังทรัพย์ไม่หวังผลประโยชน์นะครับ ไม่ เอาลูกแกะหรือสมาชิกเป็นเหยื่อนะครับเหมือนกับลัทธิอื่นๆนะครับที่จับสาวกหรือจับ คนที่ติดตามเขานั้นเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเป็นผู้เลี้ยงด้วยความสุข แล้วก็สุจริตใจนะครับสองอย่างนะครับเราไม่ได้ฝืนใจแต่เราทำด้วยความเต็มใจวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับที่ท่านทั้งหลายจะเป็นแกะที่ให้พระเจ้าเลี้ยงแกะต้องรู้จักเสียงของพระเจ้าต้องรู้จักพระคำของพระเจ้า นะครับแกะต้องตามพระเจ้า นะครับเราต้องเชื่อฟังเราต้องติดตามเราต้องเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับให้สดุดีบทที่23สำเร็จในชีวิตของเราพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยง ที่ดี นะครับและพระองค์จะดูแล เราเป็นแกะ ที่จะต้องติดตามเชื่อฟังพระองค์ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับให้บรรดาสมาชิกทั้งหลาย นะครับที่จะเขาเรียกว่า ยอมนะครับ อยู่ใต้การเลี้ยงดูของศิษยาภิบาลในคริสตจักรของท่าน ถ้าท่านนะครับ ไม่ได้เป็นสมาชิกที่ไหนเลยนะครับท่านกำลังเป็นเขาเรียกว่าสมาชิกเถื่อนนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีผู้เลี้ยงจำเป็นต้องมีศิษยาภิบาลคอยดูแลนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าออกแบบคริสตจักรไว้นะครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับให้ท่าน เขาเรียกว่ารักให้เกียรติผู้เลี้ยงศิษยาภิบาลนะครับ1 ทิโมธีบทที่5นะครับ17ถึง19ฝ่ายผู้ปกครองดูแลศิษยาภิบาลที่ดีผู้เทศนาสั่งสอนนั้นควรให้ได้รับเกียรติ2เท่านะครับแล้วก็ฮีบรูบทที่13ข้อ17นะครับจงอย่าให้ผู้เลี้ยงหรือผู้นำของท่านต้องอิดหนาและอาใจหนักใจเพราะท่านแต่จงร่วมไม้ร่วมมือกับเขาให้เกียรติเขาและจงรู้ว่าเขาเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบและเหมือนผู้ที่จะต้องเสนอรายงานต่อพระเจ้า วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับที่เราจะเป็นผู้เลี้ยงที่ดีและเป็นแกะที่ดีของพระเจ้าด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ที่พระเจ้าต้องการที่จะเป็นผู้เลี้ยงชีวิตของเราวันนี้เรายอมทอมใจแล้วก็ติดตามพระองค์ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติในเช้าวันนี้ด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรหนุนใจศิษยาภิบาลทั้งหลายที่เป็นผู้เลี้ยงที่จะเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีกับฝูงแกะรักแกะของเขาและเลี้ยงแกะของเขา ด้วยพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้องขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ